โอ้โห นายณภัทรอวดบ้านหลังแรกแค่ขึ้นโครงก็รู้แล้วว่าใหญ่เบิ้ม เป็นพระเอกหนุ่มขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่หมูพิมพกา นายณภัทรเริ่มเข้าวงการ และเป็นที่รู้จักจากการเล่นโฆษณา King Power หลังจากนั้นก็เริ่มมีงานละคร และเข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว แถมก่อนหน้านี้ที่มีโควิด -19 บอกเลยว่างานอีเวนต์ของหนุ่มคนนี้นั้นมีเข้ามาไม่ขาด ล่าสุดในอินสตาแกรมของนายณภัทรเจ้าตัวได้อัปเดตภาพบ้านที่เพิ่งจะเริ่มสร้างอีกครั้ง ครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่าณภัทร_นายเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว 11/11/21 #นายณภัทร #DreamHouse #บ้านแม่นาย #ANK #วอทิเทค #ณภัทร_นาย ซึ่งมีหลายคนเข้ามาแซวว่าคฤหาสน์ด้วยค่ะ เพราะดูเหมือนว่าจะหลังใหญ่พอตัวเลย ขอขอบคุณภาพนายณภัทรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ